สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะก็วันนี้นะฮะมีข่าวออกมานะครับว่า ตัวไอเอฟี่นะฮะแบ็กลี่นะครับก็คือวีพลังจิตกับวีมืดเนี่ยนะครับมีข่าวดีมาบอกนะฮะ ก็คือไม่ต้องใช้ ในช่วงนี้นะฮะเริ่มจากตอนนี้เลยนะฮะก็คือไม่ต้องใช้กฎเดิมแล้วนะครับกฎเดิมในการพัฒนาร่างเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับผมอ่ะกฎเดิมในการพัฒนาร่างตัว เอฟี่กับแบ็กกี้นะครับ หรือว่าวีพลังจิตกับวีมืดเนี่ยนะครับ ก็คือต้องนำตัวอีวีนะครับตัวที่ต้องการพัฒนาร่างเนี่ยนะครับ ไปเป็น buddy นะครับไปเป็น buddy นะครับจากนั้นก็พาเดินนะครับ อย่างน้อยก็คือ10กิโล นะครับก็คือต้องเดินให้ครบ10กิโลส่วนตัวผมจะแนะนำให้เดิน11กิโลนะฮะแล้วก็ตรวจสอบว่ามี candy ในการพัฒนาร่างไหมใช้25เม็ดนะครับ แล้วก็กด EVO นะฮะถ้า EVO ในเวลากลางวันจะได้วีพลังจิตครับ แล้วก็ถ้ากด EVO นะฮะในตอนกลางคืนจะได้ธาตุมืดครับ แล้วตัวที่จะ EVO ยังต้องเป็น buddy อยู่นะห้ามถอดออกนะครับอันนี้คือ การพัฒนาร่างแบบปกติ นะฮะแต่ว่าในอีเวนต์นี้นะครับ ในอีเวนต์นี้นะครับเขาได้ประกาศนะฮะได้ลด ต่างๆได้ลดอะไรนะลด ให้เราได้พัฒนาร่างได้ง่ายขึ้นแล้วกันนะฮะพูดอย่างนี้นะครับ จากเมื่อก่อนที่ต้องเอาไปเป็น buddy เดินตั้ง11กิโลหรือ10กิโลนะฮะเกินไปนิดหน่อยนะแล้วก็พัฒนาร่างกลางวันนะฮะ กลางคืนนะฮะในขณะที่เป็น buddy นะฮะ Niantic Support ได้ประกาศออกมานะครับบอกว่านะครับไม่ต้องเดินแล้วนี่นะฮะไม่ต้องการเดินแล้วนะครับในการพัฒนาร่างนะฮะอีวุยนะฮะเป็นอัมบริออนกับ เอสเปออนนะครับ ไม่ต้องเดินแล้วนะครับแต่ว่าต้องเป็น buddy อยู่นะ โดยเริ่มเนี่ยครับ โดยเริ่มนะฮะโดยเริ่มนะ ก็จะเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะตอนนี้เลยทำได้นะครับณตอนนี้เลยทำได้นะครับเดี๋ยว ลองมาดูกันนะฮะ อ่ะอันนี้นะฮะของผมตัว buddy ผมเป็นอัมเบออนอยู่นะ อัมเบออนอยู่นะแล้วลองผมจะเปลี่ยนนะ เปลี่ยน buddy แล้วดูว่ามันจะได้ไหมนะ swap buddy นะฮะผมเลือกเป็น EV สักตัวหนึ่ง ตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งนะฮะที่สามารถพัฒนาร่างได้เอาตัวนี้ละกัน นะฮะปั๊บนี่นะฮะ อันนี้ปล่อยมานะนี่เป็น buddy แล้วนะครับ แล้วก็ไปดูอีกทีหนึ่ง E E ตัวที่เป็น buddy เห็นไหมครับมันจะมีสัญลักษณ์ buddy อยู่ นะฮะ990นะ นี่เห็นไหมครับ สามารถ evo ได้เห็นไหม evo แล้วจะกลายเป็น เห็นตรงช่องสีชมพูไหมครับอย่าไปสนใจชื่อนะชื่อนั้นผมเปลี่ยนเล่นเฉยๆนะครับevo เห็นช่องคำว่า evo ตรงสีชมพูไหมครับ ขณะนี้ evo ในเวลากลางวันนะครับณตอนนี้เป็นเวลากลางวันก็ดูจากเนี่ยฮะในแผนที่มันเป็นกลางวันตอนนี้ 4 โมงเย็นนะฮะ เวลาจะกดพัฒนาร่างเนี่ยนะฮะ นี่ มันก็จะเป็น อีวุยพลังจิตเห็นไหมฮะมีไอคอนอยู่นะฮะแต่ถ้าเป็นกลางคืนเดี๋ยวหลัง 6 โมงไปหรือว่าในเกมเปลี่ยนสีเป็นสีดำนะฮะหรือว่าเปลี่ยนเพลงอ่ะแล้วลองมากดดูอีกทีก็จะเป็นวุยมืดนะครับวุยธาตุมืด ส่วนตัวที่ไม่ได้เป็น buddy ตัวนี้ไม่ได้นะ ตัวนี้ เห็นไหมไม่ได้เป็น buddy เนี่ยตัวนี้นะอีวุยตัว796นะดูดีๆเป็น shiny 796ไม่ได้เป็น buddy evo มันจะสุ่มครับ มันจะสุ่มเป็นอะไรอ่ะ เป็นวุยน้ำไฟฟ้าแล้วก็ไฟนะฮะแต่ถ้าเราเปลี่ยน buddy แน่ นะฮะเปลี่ยน buddy ตอนนี้เลย นะE V E E V นะตัวที่เป็นนี่796เห็นไหมฮะ สลับแล้วนะ จึ๊บ เรียบร้อย แล้วกลับไปดูอีกทีหนึ่ง นี่เห็นไหมตัวนี้เป็น buddy เห็นไหมมีสัญลักษณ์ เห็นไหมฮะจะ evo ได้แต่ทีนี้เมื่อมันเป็น shiny มันจะเป็นสีเขียวแทนครับ แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นๆหรือช่วงมืดๆนะฮะก็เอาให้ชัวร์ดูไอคอนดีๆครับ นะฮะมันก็จะเป็นวุยมืดนะฮะวุยมืดน่าใช้นะครับหาตัวแบบเจ๋งๆนะฮะ IV แบบ100 IV เกือบ100เนี่ยเอาไปใช้ได้นะฮะ นะโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นี่จะ evo ได้นะครับแบบเนี้ย จะ evo ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่17นะ วันที่17นะครับ17ตอนเที่ยงคืนนะฮะพูดง่ายๆนะฮะ ก็รีบๆนะฮะเดี๋ยวเรามีเวลาเก็บ2วันนะวันพรุ่งนี้14 15นะ แล้วก็16เราก็ evo แล้วกันนะฮะเพราะว่าพอ16แล้วเลยเที่ยงคืนเป็นวันที่17ปุ๊บนะฮะ มันจะ evo แบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะ ช่วงกิจกรรมเรามาคุยกันอีกทีเนาะนะครับในช่วง Community Day นะครับโอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ